กลับมาช่วงนี้นะคะ เรามาคุยกันเรื่องของกำแพงภาษีโดนัลด์ทรัมป์กันบ้างนะคะ คือเมื่อวันสองวันนี้ทางทีมไทยแลนด์เนี่ยนะคะนำโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยนะคะก็นำทีมไทยแลนด์ไปเจรจากับทีมการค้าของทางสหรัฐ แต่ปรากฏว่าในการเจรจากันรอบแรกก็ยังไม่ได้เป็นผลดีสักเท่าไหร่ เพราะว่าก็ยังไม่ได้ข้อตกลง คือยังคุยกันไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะคะก็เราก็ต้องถับกลับมาทำข้อเสนอนะคะ เดี๋ยวต้องกลับไปคุยกันใหม่เป็นครั้งที่2นะคะแต่หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะในเมื่อการเจรจาดีลกันในรอบแรกมันไม่ลงตัวต่อไปเนี่ยมันจะทำให้ประเทศไทยเราเสียเปรียบหรือเปล่า โดยเฉพาะเมื่อโดนัลด์ทรัมป์เขาขีดเส้นเอาไว้ว่าจะต้องเจรจาให้จบภายในวันที่ 9 กรกฎาคม ซึ่งมันใกล้มากๆแล้วเนี่ยนะคะ ไทยเราจะเอายังไงต่อ ปรากฏว่าผู้สื่อข่าวนะคะไปสอบถามกับทางคุณไหมสิริกัญญานะคะตัวแทนจากทางฝ่ายค้านจากพรรคประชาชนที่เขาก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องกำแพงภาษีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยมากๆ คุณไหมสิริกัญญาบอกแบบนี้นะคะอย่าไปกังวลเรื่องว่าเจรจารอบแรกมันไม่สำเร็จ เพราะว่าในหลาย ๆ ประเทศก็ใช้การเจรจามากกว่า 1 ครั้งเหมือนกัน บางประเทศคุยกัน 2 ครั้ง บางประเทศคุยกัน 3 ครั้งก็ไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นไทยเรายังมีโอกาสแล้วก็ต้องให้กำลังใจกับทีมไทยแลนด์ที่จะไปเจรจาด้วยนะคะ แล้วก็อยากจะให้ทำความเข้าใจว่ามันอาจจะต้องมีบางคนบางส่วนผู้ประกอบการบางเจ้าบางรายที่อาจจะต้องเสียประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ไปดูกันหน่อยนะคะ คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลนะคะสสบัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคประชาชน
กันหลายรอบเนี่ยนะคะ
เธอก็ให้ความเห็นในประเด็นนี้นะคะ
แต่ว่าการที่สุดท้ายแล้วเนี่ย
เกี่ยวกับกำแพงภาษีโดนัลด์ทรัมป์บอกว่าการพูดคุยครั้งนี้จะเรียกว่าไทยเสียเปรียบก็ยังไม่ได้นะ
พอมีการทดสอบแล้ว ล่มเนี่ยนะคะก็ยิ่งแสดงถึงความ ไม่มีเสถียรภาพความ
เพราะว่าเป็นการเจรจานัดแรกเอง
สถานะของ
ซึ่งหลายประเทศก็เริ่มจากเจรจากันไปก่อน นัดแรกก็เป็นแบบนี้แหละ เป็นการจูนความต้องการให้ตรงกันก่อนนะคะ ส่วนการเจรจาของไทยนี่ก็มองว่า เอาจริงๆก็เริ่มค่อนข้างช้านะ ก็แอบเป็นกังวลเหมือนกัน อีกหนึ่งสัญญาณที่ชัดนะคะที่ชัดเจนเลยคือก่อนหน้านี้แม้ว่ารัฐบาลจะบอกว่าได้พูดคุยกันนอกรอบกับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการ แล้วก็ยื่นข้อเสนอไปแล้วหลายครั้ง สิ่งเหล่านี้แทบไม่เกิดผลในเชิงรูปธรรมเลยนะคะ และเมื่อต้องไปเจรจากันอย่างเป็นทางการกับทางด้านของนายเจมิสันกรีเออร์ ผู้แทนการค้าของสหรัฐ ก็ทำให้ยังไม่ได้ข้อสรุป แล้วก็คว้าน้ำเหลวกลับมา ซึ่งก็ต้องกลับมาแก้ไขข้อเสนอ แล้วก็เดี๋ยวต้องไปคุยกันอีกในรอบหน้านะคะ ส่วนการเจรจาที่จะทำให้ได้ข้อสรุปส่วนใหญ่หลายประเทศมักจะพูดคุยกันตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป อย่างเช่นเวียดนามคุยกันเป็นทางการนะ อันนี้ย้ำว่าเป็นทางการนะ ถึง 3 ครั้ง และไหนจะ ไม่เป็นทางการอีกอะก็ คุณหมายสิริกัญญาบอกว่ามันนับครั้งไม่ถ้วนนะ หรือแม้แต่มาเลเซียเนี่ยก็เพิ่งเจรจาครั้งที่ 2 ไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะได้ข้อสรุปทันช่วง deadline ไหม ซึ่งโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเขาออกมาส่งสัญญาณเร่งและบีบให้แต่ละประเทศเนี่ยที่ยังไม่ยอมทำตามข้อเสนอของสหรัฐเนี่ยให้รีบปิดจบสักทีนะคะ โดยบอกว่าเดี๋ยวจะส่งหนังสือไปถึงประเทศต่างๆ ที่ยังเจรจาไม่จบ ให้ทำตามอัตรา
Well, CBS did something that was amazing.
ภาษีตามที่ตัวเองกำหนด
Kamala
ซึ่งไทย อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นก็ได้นะที่อาจจะได้รับหนังสือฉบับดัง
was unable to answer a question properly.
กล่าวนะคะ
And they took the question that they asked and they
และ ถ้าหากว่าไทยเจรจาหลายครั้ง แต่ยังไม่ได้ข้อสรุป
inserted.
จะทำให้เสียเปรียบไหม คุณไหมศิริกัญญาบอกว่า ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับ deadline และสถานการณ์ในช่วงนั้นว่าเป็นยังไงค่ะ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้หลังวันที่ 8 กรกฎาคมนะคะ ที่หมดกำหนด 90 วันที่ทรัมป์ได้เคยยกเว้นการบังคับใช้ภาษีแบบ reciprocal tariff หรือว่าภาษีต่างตอบแทนแล้วจะออกมาเป็นยังไงนะคะ scenario ที่ 1 ที่น่าจะเป็นสิ่งที่เราอยากเห็นมากที่สุดก็คือยืดระยะเวลา deadline ออกไปอีก เพื่อทำให้การเจรจาเนี่ยเดินหน้าต่อ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นอันที่เราเรียกได้ว่ายังไม่ถือว่าเสียเปรียบจนกว่าจะมีข้อตกลงสุดท้ายนะคะอันดับต่อมาก็คือ deadline สิ้นสุดลงแล้วไม่มีการต่อขยายนะคะ ถูกกลับไปใช้ภาษี reciprocal tariff หรือภาษีที่ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยกำหนดขึ้นมาเองใหม่อีก rate หนึ่งตามที่ทางประธานาธิบดีทรัมป์ได้พูดถึงเมื่อวันก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น scenario ที่เราไม่อยากที่จะเห็น เพราะว่าคงจะไม่ได้อัตราที่เราอยากที่จะได้นะคะ
ทีนี้ถ้าหากเราต้องกลับมาใช้ภาษีในอัตราเดิมก็คือ 36% แต่ว่าถ้าเทียบกับหลาย
อา
ๆ ประเทศที่เขาบรรลุดีลไปแล้วเนี่ยอย่างเวียดนามนะที่คุณไหมยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ หรือว่ากัมพูชาออกมาประกาศว่าตอนนี้กำลังดีลเหมือนกัน แล้วมีแนวโน้มว่าอาจจะได้อัตราภาษีที่ต่ำลงไปจากก่อนหน้านี้ด้วยซ้ำส่วนประเทศที่ยังเจรจาไม่สำเร็จก็ให้กลับไปใช้อัตราภาษีเดิม จนกว่าจะเจรจาเสร็จสิ้น อันนี้ก็เป็น scenario ที่คุณไหมก็มองว่าเราก็ไม่ได้อยากได้อยู่แล้ว เพราะว่ามันจะมีความเสี่ยงที่ตามมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ
อืม
อย่างเช่น เวียดนามเนี่ยเขาปิดดีลไปเรียบร้อยแล้ว ภาษีคืออเมริกาจะเก็บ 20%ทีนี้คำถามคือว่าแล้วจะส่งผลอะไรกับประเทศไทยมากน้อยแค่ไหน เนื่องจากว่าเวียดนามเนี่ยเป็นคู่แข่งเราโดยตรง คุณสิริกัญญามองว่าจะส่งผล 2 ด้านหลักๆ ด้วยกัน ด้านแรกก็คือเราเนี่ยอาจจะได้เปรียบนิดหน่อยเพราะว่ามีฐานและว่าถ้าเกิดในฝั่งของอาเซียนเนี้ยทรัมป์เขาโอเคในอัตราเท่าไหร่ เราก็จะมีฐานไปต่อรอง แต่อีกด้านหนึ่งก็อาจจะเจรจาได้ยาก เพราะว่าเวียดนามเนี่ยดันไปหงายไข้ว่าเขาลดภาษีให้กับสหรัฐเป็นศูนย์เลยคือไม่เก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากอเมริกาเลย
อ๋อ อืม
อันนี้คือเต็มที่คือมันต้องเท่ากันน่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดอยู่ๆเราจะไปเก็บเนี่ยมันจะเป็นข้อเปรียบเทียบนะคะ นอกจากนี้เนี่ย การทำตามเวียดนาม ถ้าเกิดสมมุติว่าเรายึดเอาเพดานของเวียดนามนะ คุณหมายประเมินว่ามันค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะ
อืม
แล้วข้อเสียที่เราจะได้รับจากการที่เวียดนามบรรลุข้อตกลงไปก่อนแล้วเนี่ยอาจจะทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนต้องตัดสินใจ อาจจะเปลี่ยนใจไปลงทุนกับเวียดนามแทน เพราะว่าไทยเองยังไม่มีความแน่นอน ทีนี้การเจรจาของไทยในครั้งต่อไปนะคะคุณสิริกัญญาบอกว่าจริงๆก็ต้องให้กำลังใจรัฐบาลในช่วงเวลานี้
อืม
รวมถึงทีมไทยแลนด์เพราะว่าเขาก็ไปทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่แล้ว และอยากให้พูดคุยกับคนที่อาจจะเสียประโยชน์จากการเจรจาทางการค้า อย่างเช่น กลุ่มเกษตรกรก็ต้องไปทำความเข้าใจเพื่อให้เข้าใจข้อเท็จจริงที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปด้วยค่ะ
ค่ะ
จริงๆก็ต้องให้กำลังใจรัฐบาลนะในช่วงเวลานี้นะคะรวมถึงทีมไทยแลนด์ที่ไปทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่นะคะแล้วก็ เข้าใจดีว่าก็คงจะประสบกับความกระอักกระอ่วนใจเนาะในเมื่อในรอบแรกที่คิดว่าเตรียม proposal ไปดีแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นที่พอใจของทางสหรัฐอเมริกาค่ะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ยังอยากให้ทางทีมไทยแลนด์เนี่ยได้มีการพูดคุยปรึกษาหารือกับผู้ที่อาจจะต้องเสียผลประโยชน์จากการที่เจรจาการค้าครั้งนี้ให้มากนะคะไม่ว่าจะเป็นการแจ้งข้อเท็จจริงที่มันอาจจะเกิดขึ้นหรือมีมาตรการที่จะเยียวยาผลกระทบในอนาคตในสิ่งที่เราต้องเอาไปขึ้นโต๊ะเจรจาอย่างเช่นที่พูดมาเนิ่นนานแล้วคือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เนี่ยก็ต้องบอกว่าเกษตรกรเองเนี่ยก็ยังไม่ทราบชะตากรรมตัวเองเลยว่าจะต้องเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ถ้าเราเปิดให้มีการนำเข้าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์หรือว่าอาหารวัตถุดิบสำหรับการทำอาหารสัตว์เนี่ยเพิ่มขึ้นจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
แน่นอนว่าเวลาไปเจรจาเนี่ยนะคะมันก็ต้องมีการยื่นหมูยื่นแมวไงไม่ใช่ว่าเราจะไปเรียกร้องจากเขาอย่างเดียวเราก็ต้องเหมือนมีข้อเสนออะไรอะที่จะไปทำให้เขาอะยอมลดเพดานภาษีลงมาเพราะเขากำหนดมาเนี่ยจู่ๆเขากำหนดมา 36-37% แบบเนี้ยจะทำยังไงให้เขาลดลงมาเนี่ยนะคะอาจจะ อนุญาตให้เขานำเข้า การพืชผลการเกษตรเข้ามาไหมซึ่งมันก็จะกระทบกับเกษตรกรในบ้านเราอันนี้คุณหมายบอกว่าทางหน่วยงานเนี่ยทางทีมไทยแลนด์ก็ต้องสื่อสารเรื่องนี้ให้กับเกษตรกรที่เขาอาจจะได้รับผลกระทบให้เขาเข้าใจด้วยนะคะทีนี้ในอนาคตเนี่ยไทยจะเจรจาลงตัวได้กี่เปอร์เซ็นต์คุณหมายบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยากมากๆเลยนะอย่างธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยประเมินไว้ว่าอยากจะให้ลดไปสักครึ่งหนึ่งที่เขากำหนดมาก็ยังดีจาก 36-37 เนี่ยเหลือสัก 18% อันนี้ถือว่าดีแหละ
อืม
แต่ถ้าจะลดถึงต่อให้มันเป็น 18% นะ ก็กระทบกับเศรษฐกิจไทยอยู่ดีค่ะเศรษฐกิจในปี 68-69 ยังไงไทยก็กระทบนะคะแล้วก็ไม่ได้แปลว่าเราจะได้ที่ 18% นะเพราะว่าตอนนี้ยังเจรจาไม่ลงตัวเพราะเวียดนามเขา 20 ใช่ไหมโอกาสที่เราจะ 18 เนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ภาวนาว่าอย่างน้อยๆเนี่ยขอให้เราได้เรทที่มันน่าจะดีกว่า
อืม
เวียดนามละกันอย่างเวียดนามเขา 20% ไงคะ
อืม แต่ว่าท่าทีของสหรัฐล่าสุดก็ออกมาแล้วนะคะ บอกว่าประเทศไหนที่ยังไม่ได้มีการเจรจา เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยจะมีการทยอยส่งจดหมายไปแจ้งทีละประเทศเลย ล่าสุดนะคะทรัมป์ได้พูดกับผู้สื่อข่าวบนเครื่องบิน Air Force One เมื่อวันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคมที่ผ่านมาบอกว่าตอนนี้ได้ลงนามในจดหมายที่จะส่งในวันจันทร์นี้แล้วทั้งหมด 12 ฉบับนะคะ โดยจะประกาศรายชื่อของประเทศที่ได้รับจดหมายในวันเดียวกันเดี๋ยวลองฟังบางช่วงดูค่ะ
I did. I signed some letters, and they'll go out on Monday, probably 12. 12 different, well, different amounts of money, different amounts of tariffs, and somewhat different statements.
Mr. President, which countries will receive those letters on Monday?
You'll be announced. I have to announce it on Monday. I can't do it.
เดี๋ยววันจันทร์ก็ต้องมารอลุ้นกันว่ามีประเทศไหนบ้างที่จะได้รับจดหมายนะคะแล้วก็ถ้อยแถลงจะมีรายละเอียดว่าอะไร ความเคลื่อนไหวนี้มีขึ้นไม่กี่วันก่อนที่สหรัฐจะเริ่มบังคับใช้มาตรการภาษีในอัตราที่สูงขึ้น ระหว่างอัตรา 10% ไปจนถึง 70% เลยค่ะ กับหลายสิบประเทศตั้งแต่ไต้หวันไล่ไปจนถึงยุโรปเลยนะคะ ภาษีศุลกากรดังกล่าวก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่ทรัมป์ประกาศเอาไว้ตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยทรัมป์ได้เรียกเก็บภาษี 10% กับคู่ค้าส่วนใหญ่ และในอัตราที่สูงกว่ากับประเทศที่สหรัฐขาดดุลการค้าด้วย แต่ว่าภาษีนี้ถูกระงับเอาไว้ชั่วคราว ก็คือให้ deadline ผ่อนผันให้จนถึงวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ ก็ตั้งใจจะเปิดโอกาสให้ประเทศต่างๆเนี่ยเข้ามาเจรจาต่อรองนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้หลายประเทศก็พยายามที่จะบรรลุข้อตกลง เพราะว่าไม่อยากโดนภาษีในอัตราที่สูงขึ้น จนถึงขณะนี้สหรัฐได้บรรลุข้อตกลงกับสหราชอาณาจักรแล้วก็เวียดนามไปแล้วนะคะ ตกลงกับจีนที่จะลดกำแพงภาษีที่เคยตั้งเอาไว้สูงมากๆเป็นการชั่วคราว ขณะเดียวกันมีรายงานออกมาว่าประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเองเขาสามารถบรรลุข้อตกลงการเจรจากับสหรัฐเรียบร้อยแล้วและเตรียมที่จะออกแถลงการร่วมกันเร็วๆนี้ด้วย
อ๋อ
ตามรายงานข่าวบอกว่า เมื่อวานนี้นะคะทางสำนักโฆษกรัฐบาลของกัมพูชาออกแถลงการมาคณะทำงานเฉพาะกิจได้เข้าร่วมการประชุมทางไกลกับสำนักงานผู้แทนการค้าสหรัฐ USTR ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบในร่างแถลงการร่วมว่าด้วยข้อตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างสหรัฐอเมริกากัมพูชาแล้วและจะมีการเผยแพร่ต่อสาธารณะเร็วๆนี้ในแถลงการยังระบุด้วยว่ารัฐบาลกัมพูชาภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฮุนมาเน็ตยังคงร่วมมือใกล้ชิดกับสหรัฐต่อไปเพื่อสร้างความสัมพันธ์ทางด้านการค้าและการลงทุนที่เป็นประโยชน์ร่วมกันต่อทั้งสองประเทศค่ะ
อื
ขณะที่ฝั่งของอินโดนีเซียนะคะ ก็มีความเคลื่อนไหวออกมาเช่นเดียวกัน แฮลังกา ฮาตาโต รัฐมนตรีประสานงานด้านเศรษฐกิจและหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจา เปิดเผยข้อมูลนี้ออกมาเมื่อวันพฤหัสที่ 3 กรกฎาคม บอกว่าอินโดนีเซียจะลงนามข้อตกลงที่มีมูลค่าการค้า 34,000 ล้านดอลลาร์กับธุรกิจในสหรัฐสัปดาห์หน้านี้ เพื่อจะไปซื้อสินค้าของสหรัฐ รวมถึงลงทุนในสหรัฐมากขึ้นนอกจากนี้อินโดนีเซียยังมีข้อเสนอกับสหรัฐนะคะว่าจะซื้อเครื่องบินจะซื้อข้าวสาลีเพิ่มด้วย ผ่านสายการบินแห่งชาติการูด้าอินโดนีเซียค่ะ และผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอินโดฟู้ดรวมถึงจะลดภาษีนำเข้าสินค้าส่งออกสำคัญของสหรัฐอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์การเกษตรนะคะ ในอัตราที่เกือบจะเป็นศูนย์เลย และข้อเสนอนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทางอินโดนีเซียก็ต้องการที่จะบรรลุดีลกับสหรัฐให้ได้ก่อนเส้นตายกำหนดวันที่ 9 กรกฎาคมนี้ ถ้าเกิดบรรลุดีลไม่จบเนี่ยอินโดนีเซียเขาโดนเรียกเก็บภาษีในอัตรา 32% เลยนะคะ
แต่ประเทศที่เราอยากจะเห็นนะหมายถึงว่าจริงๆเราก็อยากจะเห็นของเรานะว่ากำแพงภาษีท้ายที่สุดแล้วจะลงเอยที่เท่าไหร่แต่อย่างเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเนี่ยที่เขาโดนหนักที่สุดคือ
ค่ะ
49% เอ้ยเขาจะปิดดีลได้ลงตัวแล้วหรอนะคะ
เราก็ต้องรอดู
อันนี้ก็ต้องรอดูนะคะ